สวัสดีกันสวัสดีสวัสดีไอ้แฟนเพจเราก่อนสวสวัสดีค่ะ
อืมมันมัน
อ่ะทำไมหนูไม่พูดล่ะ สวัสดีหรือยัง สวัสดีแฟนเพจหรือยัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ชวนเขากินไอติมหน่อยดิอืมชวนเขากินเอาสวัสดีครับ ชวนมากินไอติมกะด้วยกันนั่นบอกเขาก่อนกินไหมไอติมนู่น
กินไหมไอติม
น้องเทวินชวนกินไอติมบอกเขาสินะชวนกินไอติมนี่
ฮะ
มามาเด้อค่ะกินไอติมน้ำกันนะจ้า
จางกั
กินไอติมกับน้องเทวินนี่
น
มันจะตังเลียละอือแซ่บแซ่บอือแซ่บปะชนปิ้งก่อนหนึ่งสองอืมใช่โย่
อืม
ใช่อะไรล่ะโย่
โจ
แซ่บบอบอก
ไอชนะ
บอกเขาสิอร่อยไหม
อร่อยไหม
เอ้าเขาถามเธอไม่ใช่เธอถามเขานะเขาถามเธอว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยครับ
อะไรครับ
มากินด้วยกันไหมถามถามแฟนเพจดิ
มากินด้วยกันไหม
มีเยอะไหมไอติมที่บ้านเราบอกเขาสิ
เยอะเยอะ
ซื้อที่ไหนล่ะ
ที่นู่น
เหรอ มีใครอยากกินกับน้องเทวินไหมครับ โอ้ย ผมสีพี่น้อง อร่อย แซ่บแซ่บพี่น้องอือแซ่บแซ่บปะอืมทำยังไงเวลาแซ่บแซ่บทำไง แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เขาไม่ได้โกหกเนาะใช่ไหมแซ่บปะแซ่บแซ่บ
บาแซ่บแซ่บ
แซ่บขับเอ้ย
บาแซ่บ
บุแซ่บตกคือกินจ้ะของตัวเมิดไว้ก่อนของกันเอาพี่น้องแล้วคือเต็มแล้วอืมใกล้เกินใกล้เกินอืมนี่เอาแค่นี้เนี่ยโอ้ยไวอือหือแซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บ
บาแซ่บ
ฉันฉันเป่าหูเธอแซ่บแซ่บ
แซ่บ
ฮะ
บาแซ่บ
พี่น้อง
บาแซ่บ
แซ่บแซ่บ
บาแซ่บ
มันจะกินน้ำกันนะจ้าไอติมนะจ้าเทวินเลี้ยงมาเนี่ยตังเทวินใช่ไหม
เยอะ หืม
เดี๋ยวข้างหน้าจะตังเลี้ยงเธอนะ เงินเงินเธอเงินเธอมันยี่สิบบาทใช่ไหม
ท่านน่ะ
อันนี้ฉันเธอเธอเลี้ยงฉันใช่ไหมเนี่ยอะไรสิบเนี่ย แมนบอใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค หนูจะต้องพูดเพราะๆนะครับ
ครับ
เออ กำลังสอนพี่น้อง
นี่จะ วันหน้าเนี่ยฉันจะเลี้ยงแค่สี่ด้วยวันหน้า
อะไรนะ
เลี้ยงเลยเลี้ยงแค่สี่
อ๋อเลี้ยงเคใครจะอ๋อคราวหน้าเฮหลานคอยชิเลี้ยงคอย
วันหน้า
เค เอฟ ซี บอก
อืม
เฮ้ เธอมีเงินเหรอลูก เธอมีตังค์ไหมอ่ะ
แม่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 เวลให้
โอ้ยไม่โอ้ยเอาให้เธอเท่าไหร่อ่ะ ฮะ
ห้าบาท
ว้ายฉันอยากกิน เค เอฟ ซี จังเลย <laughs> เหรอ ห้าบาทเลยเหรอ ขอสักสองบาทได้ไหมลูก อืม แซ่บตัวพี่น้องเด้อ เอาบอกกันดูมาพี่น้องมากินน้ำกันเอาบอกกันดู พี่พี่น้องเอาเอิญพี่น้องมากินน้ำกันเอิญสักก่อน เรียกก่อนเรียกพี่น้องก่อน บอกดิ พี่น้องครับเอาเอาสักก่อนพี่น้องครับ เป่าสักก่อนพี่น้องครับ เอาเธอหัดพูดสิเธออยู่บ้านนอกเธอจะพูดแต่ไทยไม่ได้เธอพูดลาวด้วยอะไรเร็วฉันจะสอนพี่น้องครับ เอาพูดก่อนอย่าทำมันสั่นกล้องสั่นอย่าทำพี่น้องครับเอาเบาสักก่อน พี่น้องครับ
ฮะ
พูดตามเจ้าตังจะสอนพี่น้องครับ
เฮ้ยน้องครับ
กินไอติมน้ำผมบ่ครับ
ฮะ
กินไอติมน้ำผมบ่ครับ กินไอติม
ฮะ ฮะ
เอาพูดก่อนกินไอติม
กินอะไรกินมันผมขี่
กินน้ำผมบ่ครับ
ขี่ กินผมกับ
อืมพูดให้มันชัดๆเลยค่ะ
เดี๋ยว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 ไปหัวเลย
อย่าทำอย่างนั้นดิ หัดพูดอีสานวันละคำ เจ๊ตังพูดเป็นนะตลอดเลย หนูพูดไม่เป็นนะ เจ๊ตังพูดเป็นนะเดี๋ยวดูนะเจ๊ตังมาได้จ้า เอาตัวเบากันดูบันนี้ เอาตัวลองเบากันดู มาเด้อครับมาสิเอามาเด้อครับกันดูลองเว้าลองเว้ามาเด้อครับกันดู มาเด้อจ้า เอาเทวินลองพูดดิ ภาษาอีสานวันละคำ
มาบิน
เอาลองพูดมาเด้อ มาเด้อ
ฮะ ฮะ
เอาพูดมาเด้อก่อน เอาพูดก่อนสิมาเด้อ
มานะคะ อืม
<laughs> เอาเวลาฉันบอกว่ามาเด้อเธอจะพูดว่ามานะครับใช่ไหม อ่ะมาเด้ออ่ะตัวนี่
มามาด้วยครับ
<laughs> กินไอติมกับเทวินนะครับ ตัวที่ว่าจะได้บัตรนี่โอ้ยแบะจากเบิร์ดอ่ะจะได้บัตรนี่ตัวก็ว่าจะได้บัตรนี่มาเด้อครับ กินไอติม
มามามาด้วยครับ
กินไอติมกับเทวินเด้อครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องอยู่กับกูไม่ต้องอยู่กับฉัน
ชี้ด้วย อ๋อ มากินไอติมกับฉันด้วย
ไม่ให้มากิน
แซ่บแซ่บ
เบอร์แซ่บเบอร์แซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้องไง <laughs> พี่น้องแซ่บแซ่บเธอทำเหมือนฉันไหมแซ่บแซ่บพี่น้องเออ
บ้าบอแซ่
แซ่บแซ่บพี่น้องเออ <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเธอทำไงอ่ะเธอทำเหมือนฉันนี่แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ้าบอแซ่บเบอร์แซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้องเธอทำไม่เป็นเหมือนฉันเธอพูดไม่เป็นเอาแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเอาเธอทำดิเธอทำดิอ่ะอันนี้ฉันยกเลยแซ่บแซ่บพี่น้องเลย
บ้าแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 พี่น้องเอ้ย
บ้าบ้าแซ่บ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 
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
คลิปอย่าทำเหยียบอย่าเหยียบกล้องอันคลิปนี้ก็เป็นอย่าทำมองกันนี่อย่าทำอย่าทำอันนี้ก็เป็นคลิปสนุกสนุกนะคะนี่กินไอติมกับหลานชายโอ้ยไม่รอฉันเลยวัดให้ว่าว่าหันให้เว้าเล่ากับบ่เว้าพี่น้องเว้าบ่เป็นแม่นบ่เป็นบางคำเหรอเป็นบางคำเหรอที่โรงเรียนเขาไอ้นี่ไหมฮะโอ้ยโอ้ยกินทิชชู่อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องมันนี่เนาะอ่ะโอเคพอดีเอามองทีนี้นะใกล้จะไปแล้วใกล้จะหมดแล้วอ่ะทีนี้ต้องพูดเพราะๆนะกินให้หมดก่อนอืมอืมเริ่มพี่น้องเด้อเรียกพี่น้องมาทำอย่างนี้สะบัดมือมาแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอืมพึ่งพึ่งพึ่งอืมเดี๋ยวโยนไปข้างนอกเดี๋ยวจะตามเก็บอีกอ่ะบอกพี่น้องเดี๋ยวไปละฝากฝากฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนขอบคุณครับนะยังบ่เบิดบ่เดี๋ยวนี้พอสักก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
มองกระจกด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับใช่ไหมลูกใช่ไหม บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอาพูดดิ บ๊ายบายอย่าลืมแวะมาหาเทวินอีกนะครับเดี๋ยวไอ้เทวินจะเลี้ยงอะไรนะ หนูจะเลี้ยงอะไร
เค ซี
เลี้ยงใคร
เคซี
เธอจะเลี้ยงแฟนเพจหรือเลี้ยงฉัน
เลี้ยงเคซี
เลี้ยงเลี้ยงฉันหรือเลี้ยงแฟนเพจ
ก็ เลี้ยงเคซี
นั่นแหละเลี้ยงฉันหรือเลี้ยงแฟนเพจ
ก็เลี้ยงเค ซี
เลี้ยงฉันเหรอ
เลี้ยงเคซี
โอ้ยก็หูแล้วล่ะว่า เค เอฟ ซี นั่นตัวสิให้ไผกินอันนี้เอาบายบายก่อน บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมองกล้องด้วย
บายบา ยนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจอเจอกันใหม่พี่ค่ะนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังด้วยบอกเขา อย่าลืมกดไลค์
อย่าอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ด้วยนะคร
ด้วัยนะคะบ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> ไปแล้วพี่น้องโอ้ย
บ๊ายบาย
<laughs> ก็สวัสดีไรเธอแต่วันนี้